อ่า นี่นะครับ อ่า เจอแล้วนี่แม่ค้าอยู่ในกระจก กระจกวิเศษจงบอกข้าเถิด <laughs> ชื่ออะไรน้องชื่ออะไร
ชื่อสาค่ะ
ชื่อน้องสานะครับ พามาเที่ยวชม นี่อยู่ในงานสัปดาห์วิชาการครั้งที่สามก็มาทุกปี หรือว่าเพิ่งมาปีที่สอง
ปีที่สองค่ะ
ปีที่สองจะมาอยู่ที่คณะวิทย์ จะเปลี่ยนใจไปคณะเภสัชอะไรบ้างไหม
ไม่ค่ะ
จะอยู่แถวนี้นะมาเจอได้นะปีหน้าคงมาเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เชิญ คุณสา แนะนำร้านสินค้าเพราะเยอะเหลือเกินนะครับ เชิญเลย อ่ะ พาไปดูเลย
ค่ะ ก็ที่ร้านจะเป็นเครื่องประดับ handmade นะคะ
ปกปกติเดี๋ยวเราบอกลูกค้าก่อนว่ามาเนี่ยนะ ถ้ามาผิดเวลาไม่ได้สัมภาษณ์นะ ลูกค้ายืนกันไม่มีที่เข้าเลยนะครับ อันนี้พูดจริงๆนะ อ่ะเชิญ
ค่ะ
อ่ะแล้วนิดนึงที่เคยพอดีว่าเคยจะรู้จักกันนิดนึงก่อนหน้า ก็ปกติถ้าวันธรรมดาช่วงเปิดเทอมจะขายอยู่วันพุธที่ไหน
นัดมศิลปากรค่ะ
นัดมศิลปากร วิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์ในอำเภอเมืองนครปฐมนะครับ
ค่ะ
อ่ะเชิญแนะนำสินค้า
ค่ะที่ร้าน
อยู่ใต้ใกล้ๆใต้ต้นมะขามตรงข้ามตึกอักษรศาสตร์
ใช่ค่ะ
อ่ะเชิญแนะนำแนะนำแนะนำ
ที่ร้านก็จะเป็นเครื่องประดับ handmade ที่สามารถให้ลูกค้าดีไซน์
ครับ อืม
เครื่องประดับเองได้ แล้วก็แม่ค้าจะเป็นคนทำให้ ออกแบบดีไซน์ให้เอง
คิดคิดค่าแนะนำค่าสอนอะไรไหม
ไม่คิดค่ะ
ไม่คิดแล้วนอกรอบซื้อกลับไปงงโทรถามได้ไหม
ได้เลยเสียอะไรก็คือมาซ่อมได้ตลอดเวลาไม่คิดค่า
อ๋ออ่ะแล้วถ้าเกิดเขาไม่เห็นภาพว่าทำยังไงแล้วจะอธิบายแล้วเขาทำได้ไหม
ก็ก็ต้องอธิบาย
หรือหรือก็ควรมาหาเวลามาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะเรื่องงานใช่
ถ้ายังงงอยู่ อ่ะเชิญแนะนำสินค้า
เครื่องประดับก็จะเป็น
ไปไปทางนี้เลย
อ่า มีเชือกถักนะคะ
อ่านี่นี่นี่
จะมีเชือกถัก
เชือกถัก
เชือกถัก มีแก้ว มีไหมพรม ตอนนี้ที่เพิ่มมาก็คือจะเป็นไหมพรม
ไหมพรมคืออันไหนเอ่ย
ใช่ก็จะเป็นพวกนี้นี้ที่จะเป็นไหมพรม
อ๋อมานานหรือยังเนี่ยเทรนนี้
ค่ะเทรนนี้เพิ่งมาค่ะ
เพิ่งมาเอาไว้ทำอะไรเอ่ย
ใช่ แล้วก็จะเป็นปอมๆนี้นะคะอันนี้ค่ะ
มันคือตุ้มหูใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
สร้อยก็มีนะคะ
ตุ้มหูนะครับไม่ใช่ต้มหูนะครับ
<laughs> ใช่ค่ะ
ถ้าต้มหูก็สุกเลยครับหมูแน่นอนนะหูหมู
แล้วก็เป็นพวงกุญแจค่ะ
พวงกุญแจไหนเอ่ย
ทางนี้เลยค่ะ ทางนี้เลยสามารถสั่งได้ทำได
ทางนี้ อ๋อ้สั่งได้อ่าลงมาสิ <laughs> ไม่มันไม่เห็นทำตามคำสั่งเลย
ออกแบบดีไซน์เองได้ค่ะ
หมายถึงว่าออกแบบดีไซน์
ใช่ค่ะ
ออกแบบการทำ
ใช่
แหมบอกว่าสั่งได้
ค่ะ เสียงดังมากเสียงดังน้อยก็สั่งได้
เสียงดังมากไหนไหนไหนตะโกนมาดิ <laughs> ไม่ใช่นะครับ
อย่างนี้ค่ะอย่างนี้
อ๋ออย่างเงี้ยนะอย่างเงี้ยนะอ่าโอเคมีอะไรอีกเอ่ย
ใช่ ก็จะเป็นข้อมือค่ะ ตอนนี้ที่เพิ่มมาก็จะเป็นงานเนปาล
ข้อมือ
ใช่ ตัว
ราคา
คะ
ในร้านเนี่ยทุกอย่างเลยนะตั้งแต่กี่บาทถึงกี่บาทอันนี้ข้อมือ
มีราคาตั้งแต่สิบบาท
สิบบาทถึง
ใช่ ไม่เกินสามร้อย
และแน่นอนก็ว่ามีมีฟรีก็มีเพราะว่าไม่บอกแม่ค้าและหยิบฉวยไป <laughs> ใช่ไหมไม่ไม่ดีนะไม่ดี
ใช่
ไม่ควรทำอย่างยิ่ง
น้องๆที่ตังค์น้อยๆ
<laughs> แล้วล่ะ
ก็จะมีนี่แหวนเปล่าสิบบาท
อ๋ออ๋ออ๋อตังน้อยน้อยแหวนเปล่าสิบบาทนะครับ
ใช่ตรงนี้ก็ม
สำหรับเด็กๆก็เอาไปซื้อใส่มั่นจับจองกันไว้ก่อนได้ไม่ใช่นะ
ี
อะไรอีกด้านบนนี่คืออะไร อะไรนี่
แล้วตัวนี้จะเป็นงานนำเข้า
อ๋อนำเข้าจากจากไหน
ตัวนี้จะเป็นงานนำเข้า เอ่อ จากอินโดค่ะ
อ๋อเหรอครับ
ใช่ค่ะ
เป็นนกยุงอินโดเลยเหรอ
ใช่ ทางของ
ไม่ใช่ว่ามาเอาขนนกยุงจาก Thai แล้วก็ส่งกลับจากอินโด
ไม่ไม่พวกนี้จะเป็นงานนำเข้าถ้าเป็นขนนกพวกนี้จะเป็นงานนำเข้าอินโดร้อยยี่สิบบาท
อ๋อแพงมะแพงมะ ร้อยยี่สิบบาท ขายกระเป๋าก่อนดีกว่าพอดีลูกค้าเขามาดูกระเป๋ามีกระเป๋าด้วย แล้วแล้วอนาคตจะขายอะไรอีก
มีหมวกค่ะ ถักเองทอเอง สั่งทอ หมวกหมวก
มีหมวกอะไรด้วยนะ แล้วหอยทอดเกี่ยวไหม
ไม่เกี่ยว
<laughs> ไม่เกี่ยวของแม่ค้าเอาของของข้างร้านไม่เกี่ยว
ของข้างร้าน
เอานี้ถักเอง
ค่ะ อันนี้เป็นงานหมวกนี่เป็นงานสั่งทอสามร้อยห้าสิบ
ถักเอง ใบเท่าไหร่อะครับ สามร้อยห้าสิบ กระเป๋าไปเกี่ยวใช่ไหมเกี่ยวเกี่ยว
กระเป๋านี่
ไม่เกี่ยวร้านนุช
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อ๋อแล้วก็อ๋อเนี่ยหมวกอย่างเงี้ยนะนี่นี่นี่ไหนไหน
ใช่ค่ะเป็นงานสั่งทอ
ใส่โชว์หน่อยใส่โชว์หน่อย
ต้องเป็นแบบว่า
อ่าใส่ไปเลยนี่เห็นไหม
ข้างๆอย่างนี้ได้
อ๋อไหนไหนหันข้างหน่อยหันข้างอ่านี่แล้วละและโอกาสหน้าจะมีแบบอื่นไหมครับ
อ่ามีค่ะ ก็จะออกแบบดีไซน์มาเรื่อยๆ
มีนะ แล้วตรงนี้อะไรเอ่ย
ตัวนี้ก็จะเป็น Dream Catcher ดักฝันร้าย ตัวนี้จะเป็นงานนำเข้าของอินโดนีเซีย
อ๋อ เป็นงานเกี่ยวกับโชคลาง
ใช่
ของอินโดนีเซีย เป็นวัฒนธรรมอินเดียนะเอ้ยเอ้ยอินโดนีเซียนะไม่อินเดีย
ใช่ค่ะ
ลูกค้ามา
ได้ค่ะ
น้องครับ bye bye หน่อยครับน้องทักแนทอาทักทาย YouTube ได้นะครับ
ฮัลโหลฮัลโหลน้องบ๊ายบาย
น้องครับน้องครับ
บ๊ายบายค่ะ
อ่า
ดูก่อนได้ค่ะ เริ่มต้นที่สามสิบบาท
มาร้านนี้กี่ครั้งแล้วครับ ปีอะไรครับ ปีสามนะครับปกติเด็กเรียนบางคนเนี่ยมันมันเป็นจริงๆนะเขาก็จะอยู่แต่แถวแถวคณะไม่ค่อยไปไหนใช่ไหมนี่เป็นเรื่องจริงเพราะว่าพี่ก็เคยเรียนปริญญาตรีที่กรุงเทพ บางที่ไม่ไปเลยครับนอกจากมันมีเหตุการณ์อย่างนี้มีงานใช่ไหมครับเขาก็จะมาเดินกันว่าเฮ้ยมีอย่างนี้ด้วยเหรอในมหาลัยใช่ไหมครับ
ที่ขายอยู่นะในมหาลัยดูได้
อ่านนิดหนึ่งระหว่างลูกค้าเลือกสุดท้ายละ
ค่ะ
น้องสาบอกเบอร์โทรติดต่อไฟล์ไลน์มีไหมไอ้เฟซเฟซแต่ไลน์
ค่ะ ก็เบอร์โทรนะคะ ศูนย์แปดหกหนึ่งหกเจ็ด
ครับ
เก้าสี่สี่เก้า
อ่า
ส่วน
อีกรอบหนึ่ง
ศูนย์แปดหก หนึ่งหกเจ็ด เก้าสี่สี่เก้า ค่ะ
ไลน์
ไลน์ ไลน์ ไลน์นี่จะเป็น เป็นเบอร์นะคะไลน์
อ่า
add ไลน์ได้เลย
ก็เบอร์นี้เลย Facebook มีไหม
ใช่เลย Facebook มีค่ะ
มี
นิสา ภาษา Thai นะคะ นิสา เว้นวรรคแล้วก็สา
ครับ
ค่ะ แล้วหน้าใน ไอ จี ก็เป็นนิสา เป็กปลาข้างล่าง แล้วก็เป็น shop นิสา
อ๋อ ลูกชายหนึ่งลูกสาวหนึ่งอายุเท่าไหร่
คนโตเจ็ดขวบ คนเล็กสี่ขวบ
อืม มาอุดหนุนได้เลยเพราะว่ากำลังของชาติรออยู่กินขนมเก่ง
มากๆของเล่นไม่ต้องพูดถึง
<laughs> แม่ต้องมาหาเงินเต็มที่เลย
ของเล่นนี่ไม่ต้องพูดถึง
น่ารักน่ารักลูกชายลูกสาวน่ารัก ก็โอเค
ฝากด้วยนะคะ
สวัสดีครับ